ครับหลายจังหวัดนะครับได้ร่วมกันจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเทียน ถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 ครับ ที่หอประชุมเมืองอ่างทองนายพิริยะฉันทดีลกผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 โดยมีนายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายทัศนัยสุธาพจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน จิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมพิธี